ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปไม่นำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งและทุกรอบนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะ เมื่อวาน3รัฐนะทุกคน VIP ค่ะ วันนี้มีปกตินะ แต่เมื่อวานมีแต่ VIP นะคะ ไม่ถึงฝันนะสำหรับ รัฐ V นะทุกคน14 19ก็มี16ในตารางนะทุกคน มี3 3 6ในตาราง อยากเจาะให้ นี่3แล้วค่ะ13 31อยู่ในตารางจ้า นี่ เน้นสองหางนี่แหละ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะ เป็นแค่แนวทาง ขอให้ทุกคนโชคดี รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ 3รัฐปกติกับ VIP นะคะทุกคน ไป 3 4 ค่ะ 3 2 3 6 3 9 4 0 4 3 4 7 นะ ถ้าไปแค่ 3 กับ 4 นะ ประมาณนี้นะคะ